สารคดีส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิผู้พิการ โดยสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยขอนแก่น FM 103 MHz ภาษามือคืออะไร ภาษามือเป็นสื่อที่มองเห็นได้ของการสื่อสารที่เกี่ยวข้องกับท่าทาง สัญญาณมือ ภาษากาย ทั้งหมดนี้ใช้แทนคำพูด ภาษามือเป็นมากกว่าสัญญาณมือ รูปร่าง และการเคลื่อนไหว รวมไปถึงการแสดงออกทางสีหน้าก็มีบทบาทสำคัญไม่แพ้กัน ภาษามือเป็นรูปแบบหลักของการสื่อสารสำหรับคนหูหนวกหรือหูตึง แต่ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาเป็นคนกลุ่มเดียวที่ใช้ ยังมีคนที่มีอาการออทิสติก ดาวน์ซินโดรม และสมองพิการ ภาษามือจำนวนมากถือกำเนิดขึ้นอย่างอิสระทั่วโลก และไม่มีภาษามือใดที่สามารถระบุได้ว่าเป็นภาษาแรก มีการค้นพบทั้งตัวอักษรด้วยตนเอง และระบบที่ลงนามไว้แล้วทั่วโลก แม้ว่าตัวอย่างภาษามือที่บันทึกไว้ส่วนใหญ่ดูเหมือนจะเกิดขึ้นในยุโรปในศตวรรษที่ 17 แต่มีความเป็นไปได้ว่าอุดมการณ์ของยุโรปอาจบดบังความสนใจอย่างมากต่อระบบที่ลงนามไว้ก่อนหน้านี้ คนหูหนวกโดยกำเนิดถือว่ามีความสามารถทางร่างกายและจิตใจ แต่ในทางกลับกันคนยุโรปไม่คิดอย่างนั้น จนกระทั่งปลายศตวรรษที่ 16 มีความเชื่อในหลายวัฒนธรรมว่าคนหูหนวกไม่ได้รับการศึกษา และติวเตอร์ไม่กี่คนที่จะเต็มใจทำ ซึ่งมีแต่คนรวยเท่านั้นที่จะสามารถเข้าถึง บางคนอาจคิดว่าภาษามือมีภาษาเดียว แต่ที่จริงแล้วภาษามือนั้นหลากหลายและแตกต่างกันไปทั่วโลก และแยกกันโดยชัดเจน เช่น ภาษามืออเมริกัน ภาษามือบริติช ภาษามือญี่ปุ่น หรือภาษามือสากล ที่ใช้ในการสื่อสารระดับสากล เช่น เวทีการประชุมนานาชาติ และการประกวดต่างๆ นอกจากนี้ยังมีภาษามือชุมชน ที่ประดิษฐ์กันเองโดยคนในชุมชน เพื่อใช้ในการสื่อสารเฉพาะกลุ่ม ไม่มีภาษามือเดียวที่ใช้กันทั่วโลก เช่นเดียวกับภาษาพูด ภาษามือได้พัฒนาตามธรรมชาติผ่านกลุ่มคนต่างๆ ที่มีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน จึงมีหลากหลายรูปแบบ ปัจจุบันมีภาษามือประมาณ 138-300 ประเภทที่ใช้กันทั่วโลก แต่สิ่งที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งคือ ไม่จำเป็นที่ประเทศที่ใช้ภาษาพูดเดียวกัน จะใช้ภาษามือเดียวกัน ตัวอย่างเช่น ภาษาอังกฤษมี 3 ประเภทได้แก่ ภาษามือแบบอเมริกัน ภาษามือของอังกฤษ และภาษามือของออสเตรเลีย และสำหรับภาษามือในประเทศไทยนั้นถูกเริ่มต้นโดยคุณหญิงกมลาไกรฤกษ์ในปีพ.ศ. 2495 โดยใช้หลักการสัทศาสตร์ หรือการเปรียบเทียบการออกเสียง และถูกพัฒนาโดยคนหูหนวกจนกลายมาเป็นภาษามือไทยที่ใช้กันในปัจจุบัน โดยได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการในเดือนสิงหาคม ปีพ.ศ.
2542 โดยรัฐบาลไทยในเวลานั้น และการเรียนรู้เรื่องภาษามือไทยได้ถูกรวบรวมไว้ที่เว็บไซต์พจนานุกรมภาษามือไทย ฉบับราชบัณฑิตยสภา ซึ่งเปิดตัวในปี พ.ศ. 2560 เพื่อสร้างมาตรฐานและสร้างความเข้าใจให้หลายกลุ่ม เช่น ล่ามภาษามือ ครู ครอบครัว และตัวคนพิการ โดยนำเสนอเนื้อหาทั้งคำศัพท์และลักษณะนามผ่านการแสดงท่ามือแต่ละแบบ ภาษามือคือวิธีที่คนหูหนวกและผู้บกพร่องทางการได้ยิน สื่อสารกัน ถ่ายทอดความรู้สึก เรียนรู้ มีส่วนร่วมในการสนทนา ภาษามือมีบทบาทสำคัญในการเชื่อมช่องว่างของการสื่อสาร ระหว่างชุมชนคนหูหนวกกับส่วนอื่น ๆ ของโลก ความสำคัญของภาษามือยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ เนื่องจากผู้คนจำนวนมากต้องการเรียนรู้รูปแบบของการสื่อสารที่เป็นเอกลักษณ์มากขึ้นในปัจจุบัน ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ yoair.com และ thaisubble.me